สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีดทั้งหกเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เล่มที่หนึ่งความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ ค่ะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสอง ค่ะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ ค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่หก เล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดหก ค่ะ สันหนานะคะ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ มีทั้งหมด หก เล่มนะคะ วันนี้ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกรีวิวจากมีดจริงนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวนะคะ เปิดใจลองใช้มีดช่างสรรสายจ๊วดดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างที่แม่ค้ารีวิวหรือเปล่านะคะ งานหนักๆลุยได้เลยค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสรรสายจ๊วดด้วยนะคะ และเพจ YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ